เป็นท้องอืดรุนแรง ถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยมีสิทธิ์ตายได้
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่โรงพยาบาลยี่สิบสี่ชั่วโมง อืม ไปเดี๋ยวเราพาน้องลงนะ นี่ อ่ะ เร็ว ไปเลยยัง โอ้ซึมเลยเด็กน้อย ไป คุณหมอได้ทำการตรวจแล้วนะคะ บอกว่าน้องอ่ะเป็นท้องอืดรุนแรง ถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยมีสิทธิ์ตายได้ พอท้องบวมทำให้เขาหายใจไม่ออก คุณหมอก็เลยแนะนำให้นอนโรงพยาบาลสักสองวันเพื่อดูอาการนะคะ นี่ดูสิ เขาซึมมากเลยค่ะ ต้องให้น้ำเกลือด้วยนะ เพราะว่าเขากินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แทบไม่มีแรงเดินเลยค่ะ น่าสงสารมากอ่ะ คืนนี้ก็คงต้องนอนโรงพยาบาลคนเดียวเนาะ ดูสิ แทบจะไม่มีแรงหันมาดูเลย ทุกทีนะคะ เขาจะร่าเริงกับพี่กุ๊กกุ๊กกว่านี้มากๆเลยอ่ะ น่าสงสารมากเลย หลังจากนี้ก็ฝากคุณหมอเขาดูแลไปแล้วนะคะ สองวันต่อมา วันที่ไปรับน้องจากโรงพยาบาลนะคะ วันนี้พาแพนด้าไปด้วย น้องก็ยังมีอาการซึมอยู่นะคะ
โอ้ซึมเลย เอ้ย นี่ ตอนนี้นะคะ คุณหมอให้กลับมาบ้านแล้วนะ เนี่ยดูดูดูโอ้โห ร่าเริงไหม
โอ้ไปนอนอยู่กี่วันนะพี่กุ๊ก
โอ้สองวันค่ะ ซึมเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูสิ นี่ซึมมาก อะไรเนี่ย อุ้ย ดูดิ โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเฮ้ย หรือว่าเขาจะหิว
น่าจะใช่พี่กุ๊ก
โอ้
ไม่ได้กินอะไรหลายวันหรือเปล่า
โอเคโอเค นี่อาหารนะคะก็จะมีนมเขาต้องกินน้ำเยอะๆ นี่ แล้วก็เนี่ยอาหารนะแพงมากๆเลย
โอ้
กระปุกร้อยยี่สิบ
เป็นสูตรสำหรับการขับถ่ายไหมพี่กุ๊ก
ใช่ อันนี้ก็เขียนชื่อเขานะคะบอสตัน โอ้หิวมาก หิวมากเลยอ่ะ อุ๊ยอันนี้แบบอาหารน่ากินมากเลยเหมือนหมูยออ่ะ
เฮ้ยลองชิมดูพี่กุ๊ก
ฮะ
ลองชิมดูดิเผื่ออร่อย
ชิมอาหารหมา
อืม น่าจะอร่อยนะลองชิมดูดิ เป็นไงบ้าง
หมูยอ
เหรอ
ใส่ไปอยู่โรงพยาบาลนานเนาะหิวเลยอะ
คือวันก่อนไปพี่กุ๊ก
อืม
เอาอะไรให้กินไม่กินเลยนะ
ใช่
ไม่ยอมกินอะไรเลยวันนั้นอ่ะ
แล้วก็จะมียานะคะ โอ้ มียาอยู่สองตัวมื้อเย็น นี่ โอ้โห นี่เป็นการป้อนยาหมาครั้งแรกเลยอะหมาเด็กอะ
อืม
ไม่เคยป้อนเลย
ที่ป้อนแต่ยาหมาโตใช่ไหม
ใช่ ทุกคนนี่คือยาสามเม็ดนะคะที่เราจะต้องยัดคอน้อง
อืม
ทำยังไงดีอะ
ค่อยๆป้อนทีละเม็ดสิพี่กุ๊ก
มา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  เหมือนจะรู้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่คือ อะไรนะพี่กุ๊ก
อ๋อเต็นท์นอนไงคะ
อืม
วันนี้เราจะนอนที่นี่กับน้องนะ
เราเฝ้าเขาใช่ไหม
ใช่อ่ะ มา กิน กินยา มากิน เอานะ เฮ้ยคายไหมคายไหม
กินเข้าไปแล้ว
โอ้
โอ้กินยาง่ายด้วย
อีกเม็ดอีกเม็ดอีกเม็ด อุ้ยกลืนไปแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนเม็ดสุดท้ายโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กินแขนแล้วพี่กุ๊ก
อันนี้อีกเม็ดอีกเม็ดเม็ดสุดท้ายเอานะ ไม่ยอมให้จับค่ะ เอานะ กลืนกลืน
โอ้ยโอ้ยไม่สำเร็จพี่กุ๊กติดขา
โอ้ย อันนี้มันเม็ดอันนี้กี้นี่
ฮะ ไม่ใช่สุดท้ายเหรอ
ไม่ใช่
เขาแอบอมไว้พี่กุ๊ก
โอ้ ภาพอาจจะดูรุนแรงนิดนึงโอ้ยมาดิ ตอนนี้พี่กูท้อใจมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้พี่ตากล้องช่วย ยัดไป นะจะได้หายไวๆกินไปก่อน
นี่หมดแล้ว
โอ้โห เก่งมาก แล้วเราแบบยัดหลายรอบมากอะ
นั่นสิ
ทำไมอะ
เขาดื้อไงพี่กุ๊ก
โอ้โอเคเดี๋ยวเรารีบมาทำที่นอนเขาดีกว่าค่ะ
อืม
A few moments later.
เย้ได้แล้วตัวหนึ่ง
ฮะ
นี่ไงขังไว้ตัวหนึ่ง
อ้าว มันอันเล็กอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไปอ้าวหมาหาย
จิกกระทาทันนู่นอยู่หลังนู่นไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้
วิ่งไปวิ่งมาเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าวอยู่นี่ โอ้ย ลืมไปเลยว่าเคยป่วยใช่อะดูดิดูดิ อ้าว
เดี๋ยวก่อน
เรียบร้อยแป๊บเดียว
เออ
โอ้ยอ๋อเขาจะนอนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ดูดิ
ไม่ใช่พี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าว
เขาจะแค่ขาเต้น
ไม่ได้ หืม
เป็นไงบ้างพี่กุ๊กที่นอนเขาอะ
ดีมาแล้วไป
ไหน
ไปนอน
โอ้
โอ้ นี่โอเคนะไปเข้านอน เดี๋ยวตุ๊กตามาใส่ให้ ฉี่ลงผ้าด้วยอืม
เขาจะไม่เหงาใช่ไหมพี่กุ๊ก
โอเค โอเคทุกคนงั้นวันนี้พี่กุ๊กเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะลูกหมาก็แข็งแรงแล้วนะนี่ตอนนี้เราก็ช่วยทำให้เขาอะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฝ้ามองเขาตลอดเนาะโอเค ไง โอ้ยตื่นเต้นที่ใหม่ ไปนอนโรงพยาบาลตั้งสองวันโอ้ยหลับแล้วหลับ
ถ้าไม่ได้โรงพยาบาลนี่ ตายได้เลยนะคืนนั้นน่ะเออ
ท้องอืดท้องอืดเลยเนาะอืม
นอนซมเลยอ่ะข้าวก็ไม่กิน
อืม อืมโอเคนะคะทุกคนงั้นวันนี้พี่กุ๊กเข้าไปแล้วนะอุ้ยตอนเนี้ยดีใจมากเลยที่น้องหายแล้วอะ ไปแล้วนะ วัตตันบ๊ายบายกัน บ๊ายบายสำรวจกันสำรวจกัน สำรวจสำรวจ โอเคบ๊ายบาย
พี่กุ๊ก พี่ก็เริ่มป่วยแล้วพี่กุ๊ก
เป็นไร
ป้อนข้าวป้อนยาพี่บ้างสิ
อี